นิยายวายแนวแฟนตาซีเรื่อง เร่รักร้ายเจ้าแห่งตำนานทั้งสี่ บทที่ แปดสิบแปด สัตว์เวทที่กลายร่างเป็นคน นักเขียนโดย ปริยวิศว์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน คลิปนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆกันด้วยนะครับ จะว่าไปแล้วในตอนแรก มังกรเพลิง ดูเหมือน จะไม่เคยเชื่อว่าลีน คืออินทรีหิมะเลยด้วยซ้ำ จนกระทั่ง ต้องเดินทางมาเพื่อพิสูจน์ความจริง ถึงหมู่บ้านทกซูรี ไม่ใช่หรือไง แต่ตอนนี้อีกฝ่ายกลับ อาสาช่วยยืนยันตัวตนให้กับอินทรี ทำตัวเป็นพยานบุคคลสำคัญด้วยตัวเองซะงั้น ไม่แปลกเลยที่อินทรีจะไม่เข้าใจคนอย่างเขาว่าคิดอะไรอยู่กันแน่ ในขณะนี้พวกเขาทั้งคู่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับผู้รอดชีวิตที่หนีตายออกมาหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าลึกที่ห่างไกลจากผู้คนเป็นหลายพันลี้ ผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่กันแค่ไม่กี่คน นายจะบอกว่าเขาก็คืออินทรีหิมะที่เป็นสัตว์เวทในตำนานตนนั้นน่ะนะ ใช่ แล้วนายจะเอาอะไรมาพิสูจน์นะ จะให้พิสูจน์ยังไงล่ะ อินทรีไม่พูดพร่ำทำเพลง พุ่งทะยานตัวเองขึ้นสู่ท้องฟ้า ก่อนจะแปลงร่างตัวเองกลับกลายเป็นร่างเต็มของอินทรีหิมะทันที ต่อหน้าของทุกคน ปีกสีขาวสว่างไสวกางออก บินโฉบเฉี่ยวอยู่เหนือน่านฟ้าของทกซูรีอย่างสง่างาม สร้างความปลาบปลื้มใจให้แก่ทุกคนที่ได้เห็น แม้แต่มังกรเองก็อดน้ำตาคลอกับภาพที่เห็นตรงหน้าไม่ได้ ไม่ได้เห็นภาพนี้มานานมากแล้ว งดงามเหลือเกิน ผ่านไปได้ครู่หนึ่งอินทรีก็บินถลาลงมายังพื้นดิน ก่อนจะกลายร่าง กลับมาเป็นคนตามเดิม ให้ประจักษ์แก่สายตาของทุกคนอีกครั้ง ท่านอินทรี ท่านอินทรีหิมะ ท่านกลับมาปกป้องพวกเราแล้ว บอกแล้ว บอกแล้วว่าท่านไม่เคยทิ้งพวกเราไปไหน พ่อเฒ่า พ่อเฒ่ายังอยู่ ท่านอินทรี ท่านกลับมาแล้ว พ่อเฒ่า ฉันกลับมาแล้ว <laughs> ฉันกลับมาแล้ว ในที่สุดทั้งสองคน ก็กอดกันร่ำไห้ เมื่อเห็นพ่อเฒ่าออกมานั่งคุกเข่า ทุกคนก็คุกเข่าตามลงไปอย่างพร้อมเพรียง จากนั้นเสียงสะอื้นไห้ ก็ดังระงมไปทั่วทั้งบริเวณ หมู่บ้านทกซูรีแห่งนี้ กองไฟขนาดเล็กถูกก่อขึ้น เพื่อขับไล่ความเหน็บหนาว แสงสีส้มนวลจากท่อนฟืนที่ชาวบ้านช่วยกันหามาให้ เพียงพอที่จะสร้างความอบอุ่น ให้กับผู้รอดชีวิต ที่เหลืออยู่กลุ่มเล็กๆได้เป็นอย่างดี หลังจากที่พ่อเฒ่าออกมา บรรยากาศของที่นี่ ก็เต็มไปด้วยความเงียบงัน หลงเหลือแค่เสียงพูดคุยของคนสองสามคน ที่กำลังถามไถ่ สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกัน ตามภาษาของคนที่ไม่ได้ เจอกันมานานเพียงเท่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับทุกคน แล้ว ทุกคน เอ่อ โจรป่า โจรป่ามาบุกปล้นเสบียง ผู้คนถูกจับทรมานจนบาดเจ็บล้มตาย จึงเหลือกันอยู่เท่านี้ พวกมันใช่ไหม เจอกับพวกมันแล้วหรือ ใช่ เจอแล้ว ทำไมพ่อเฒ่า ถึงปักใจเชื่อว่าเขาคืออินทรีหิมะ ทันที ตั้งแต่แรกเห็น ก็เพราะพ่อเฒ่าเป็นคนเดียวที่เคยพบกับเขา เมื่อตอนที่เขาเป็นมนุษย์แล้วน่ะสิ หา อะไรนะ อินทรีหิมะ เคยแปลงร่างเป็นมนุษย์ได้มาก่อนแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็พ่อเฒ่านะเคยเล่าว่า ตอนที่อินทรีมาอยู่ กับท่านผู้นำทกซู เขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น เขาเกิดมาพร้อมกับผู้นำทกซู แล้วก็โตมาพร้อมกันนะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เสียงของชาวบ้านสองสามคน พูดคุยกระซิบกระซาบกัน ในขณะที่พวกเขา นั่งอยู่รอบกองไฟที่ก่อขึ้น เพื่อเพิ่มความอบอุ่น แน่นอนว่าเสียงนั้นเบามาก แต่ทว่า คนที่ได้ยินต้องมีพลังเวทที่แกร่งกล้ามากแค่ไหน เพราะแม้แต่เสียงพูดคุย เสียงลมพัด หรือแม้กระทั่งเสียงหยดน้ำไหลลงกระทบพื้น ก็ไม่อาจเล็ดลอด ผ่านโซนประสาทของมังกรเพลิงไปได้เฉยๆ อย่างง่ายดาย เขากักเก็บ และคัดกรองทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อความปลอดภัยของอินทรี อย่างที่ไม่ต้องร้องขอ คนระวังตัวมากอย่างเขา สะสมความเข้มแข็งทางด้านจิตใจ มาจากประสบการณ์ การเป็นนักฆ่าปีศาจล้วนๆ ปีศาจพวกนั้น สอนให้เขารู้ว่า อย่าได้ไว้ใจใคร แม้แต่จะอยู่ในคราบของมนุษย์ผู้อ่อนแอก็ตาม หากในขณะนี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับอินทรี ดาบเพลิงพิฆาตของเขา ก็พร้อมที่จะดื่มเลือดอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะเผาที่นี่ ให้กลายเป็นแค่เถ้าถ่านได้ทุกเมื่อ อย่างไม่ต้องลังเล ในขณะที่พูดคุยกับพ่อเฒ่า อินทรีเองก็คอยสังเกตมังกรอยู่ตลอดเวลา อย่างใส่ใจเช่นกัน แม้ปากของเขาจะตอบรับขับสู้ แต่สายตาก็ไม่เคย ละเลยที่จะสังเกตอีกฝ่ายในทุกอิริยาบถ ฝ่ามือหนาของร่างแกร่ง กุมดาบเพลิงพิฆาตไว้แน่นตลอดเวลา จนเห็นเส้นเลือดปูดขึ้นเป็นคู สีหน้ากังวล ผุดขึ้นมาจนเห็นได้ชัด จนอดที่จะห่วงใยไม่ได้ อย่ากังวลไปเลยมังกร พวกเขาเป็นคนดี ฮะ คนจิตใจอ่อนโยนอย่างนาย จะไปรู้อะไร พวกเขา เป็นผู้รอดชีวิตมาไม่ใช่เหรอ หรืออาจจะเป็นปีศาจ ที่แฝงกายอยู่ในร่างคนก็เป็นได้ หากเป็นอย่างนั้นจริง คงไม่อาจเล็ดลอดจากกำแพงพลังเวท ของผู้มีพลังวิญญาณแข็งแกร่ง อย่างท่านผู้เป็นนักฆ่าปีศาจอันดับหนึ่งในใต้หล้า อย่างท่านมังกรเพลิงพิฆาตไปได้หรอกนะ <laughs> นี่นาย เป็นครั้งแรกที่มังกร ไม่อาจละสายตาออกจากภาพที่เห็น หรือเสียงหัวเราะที่ได้ยินนี้ไปได้เลย แม้แต่เสี้ยววินาที ไม่บ่อยนักที่คนอย่างอินทรี จะหาเรื่องคุยแกล้งคนอื่น แล้วหัวเราะคิกคักชอบใจออกมาแบบนี้ เขาค้นพบว่าตัวเขาเอง นับวันยิ่งเป็นคนบ้ารักอีกฝ่าย จนโงหัวไม่ขึ้น ในทุกวัน ยิ่งจมดิ่งลงไป จนไม่สามารถปีนป่ายขึ้นมา จากเหวแห่งความรัก ที่ตัวเองนั้น เป็นคนขุดเอาไว้ซะเองอย่างศิโรราบ รอยยิ้มนั้น เห็นเพียงแค่ครึ่งเดียว เพราะอินทรี มักเอามือปิดปากตัวเองเอาไว้ เวลาหัวเราะเยาะหยันคนอื่นอย่างขวยเขิน <laughs> น่ารัก น่ารักสิ้นดี คงต้องเผลอ ยกยิ้มมุมปากตามออกมาอย่างช่วยไม่ได้จริงๆ หมดกัน มาดนักฆ่าปีศาจ ผู้โหดเหี้ยมอย่างฉัน เสียงอะไร เกิดอะไรขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังตกตะลึงอยู่นั้น เพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียว อินทรียังไม่ทันจะขยับตัวเลยด้วยซ้ำ แต่ทว่า มังกรเพลิงกลับใช้เวลา เพียงแค่อึดใจเดียว ร่ายพลังเวทแผ่ขยายพลังวิญญาณออกเป็นวงกว้าง ปกล้อมรอบชาวบ้าน ผู้รอดชีวิตเอาไว้ด้วยความไวแสง อินทรีถึงกับอ้าปากค้าง ในเวลาต่อมาพร้อมกับขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลย หมอนี่สั่งสมพลังวิญญาณของตัวเอง ไปถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย หรือว่า ถึงขั้นสูงสุดของสัตว์เวท จนกลายเป็นจอมเวทไปแล้ว งั้นเหรอ ปกป้องทุกคนที่นี่ ที่เหลือ ฉันจะจัดการเอง นาย อยู่ที่นี่นะ พูดจบแล้วเขาก็ไป อินทรีทำไม่ทันแม้กระทั่งจะพยักหน้าตอบรับ ความห่วงใยนั้น มังกรเพลิงก็ดีดตัวออกไปแล้วหายวับไปในอากาศ ด้วยความไวแสงสูงสุด ถามหน่อยว่า ถ้าเขาไม่ยอมอยู่ เพื่อปกป้องทุกคนอยู่ที่นี่ ตามคำสั่งของอีกฝ่าย แล้วเขา จะไปไหนได้ คิดว่าอินทรีหิมะสัตว์เวทในตำนานที่เคยเป็นอันดับหนึ่งแห่งสัตว์เวททั้งหลาย จะแหวกม่านพลังวิญญาณอันแข็งแกร่ง ของอีกฝ่ายออกไปได้หรือยังไง ทำแบบนี้ ก็เท่ากับขังเขาไว้ ให้อยู่รวมกันกับมนุษย์ผู้อ่อนแอไร้ทางสู้เท่านั้นน่ะสิ ไอ้คนบ้า ให้เราเป็นผู้ปกป้องชาวบ้านอย่างนั้นเหรอ คิดว่าจะมีศัตรูหน้าไหนเข้ามาทำร้ายเขา ผ่านม่านพลังนี้ได้หรือยังไงกัน นี่มังกร นายคิดว่าฉันโง่มากหรือไง เจ้ามังกรเพลิง ฉันจะไม่ยอมเสียนายไปอีกแล้ว อินซี รอฉันนะ แล้วฉันจะรีบกลับมารับ คนดี นี่ นายจะให้ฉันทำอะไรได้เล่า นอกจากรอเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้พูดว่าคนดีอีกแล้วเหรอ ครั้งก่อนเห็นฉันไม่ว่า ก็ฉวยโอกาสใช้คำพูดลามปามแบบนี้กับฉันอีกแล้วนะ มังกรพราง <laughs> รู้ตัวแล้วเหรอเนี่ย ถูกจับได้แล้วสิ <laughs> หยุดหัวเราะเดี๋ยวนี้นะมังกร <laughs> ก็มันหยุดไม่ได้นี่ ทำไมต้องแกล้งกันด้วย ไม่ได้แกล้ง อยากเรียกจริงๆ ทำไงได้ ก็คงต้องได้แต่ฉวยโอกาสตอนนายเผลอแบบเนียนๆ แล้วจะให้เรียกอะไร ที่รัก งั้นเหรอครับ นี่นาย <laughs> เดี๋ยวแค่นี้นะ แล้วฉันจะรีบกลับไป เดี๋ยวมังกร ปลอดภัยนะ ครับ ที่รัก อะ เจ้าบ้า กลายเป็นคนกระล่อนแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ปลอดภัยกลับมานะ ที่รัก เฮ้ย ไม่ได้นะ เขินจัง บ้าสิ ไม่ใช่แบบนั้นหรอก ทำไงดีอะจบบทที่ แปดสิบแปด ลงไปแล้วนะครับ อย่าลืมติดตามลุ้นรับฟังตอนต่อไปได้นะครับ เกิดอะไรขึ้นในหมู่บ้านทกซูรี และกำลังจะเกิดอะไรขึ้น กับอินทรีและมังกรเพลิงที่ออกไปข้างนอกนั่น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังนิยายวายเสียงจากช่องนิยายวายฟังฟินๆครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ